นี่
อืมมันดีมากเลยนะ ก่อนนี่ดีนะ ถ้าเราถ้ามีคนอัดวันที่นี่มาเลย เอ้ยเข้าตาว่าดีอ๋อเขาเห็นแล้ว
พี่โดนเกือบโดนหมัดอีกแล้ว
เข้าเข้ามาหมัดเดียวแล้วมันตายแล้ว
พี่ต้องใส่ไม่ถูกผม
อืมถ้าเขาเขาไปเก็บปืนมาสอยเราได้สองคิวเลย
เฮ้ยโอ้โหใครเขาจะวิ่งถึงอย่างนี้
ถ้ามันมีคนมาสอนเราผมก็หาเลย ไม่รู้มาทางไหน มาไวนะถ้ามันมาก่อนเรา
วันนี้เราไปฟ้าต่อดีกว่า ไม่อยากดูคน
เข้าสู่โหมดจริงจัง เดี๋ยวเวลาเอาจริง บอกเลยบ้านหลังเดียวมีปืนเดียวสามกระบอกนะ ลำเอียงเลย เราจะปืนเดิมเลย
โอ้ยไม่
มีคนเหรอ
เออ เจ็บทีเดียว
ห้าสิบเมตรเรา
เอาแล้วเองอยู่ยากแล้วบอกไว้ก่อนเปิดเนี้ย
บนสะพานเหรอ
วอเขียวยังไง
โอเค จะตายจะตายดาว
บอกแล้วมึงทำตัวอย่างนี้ ซ้ำศพเลย
ให้เขาไม่ยิงมันตาย แล้วสะพาน
สองชัดเลย ไปเพื่อนเขาอยู่หน้า
ไปไป
สองตีสองตี
เดี๋ยว
ลิงอยู่ลิงอยู่
มันตายต่อหน้าตาเลย แจ๋วแจ๋ว
ก็จะมีตีหนึ่งนะ
ไม่มีเวลาเก็บของ เนี่ย
นี่ไง เข้าดิเอาตัวเข้าทีนี้
จะตายจะตาย
ซ้ายมือนะ
ไอ้ข้างล่างอ่ะ
นี่นะบ้านบ้านไม้นี่นะตัวนึง
แสดงว่าเจอคนละตัว
เอาแล้วสวยแล้วตัวนี้หลายที่จัด เราถือบ้านไม้ตัวนี้ เอาไงเอาตัวไหนก่อน
ไม่รู้ ตอนนี้ก็อยู่ผมเนี่ย สองตัวเลย ได้มา สองตัว อะไรนะ
โอเคเจ็ดร้อยไปอยู่ ที่เดียวหรอวะ
ขอที่เดียวกัน สองตัว ตัวบ้านไม้ก็อาจจะอีกสองสองตัวนี้แหละ นึกว่าตัวเดียว
ล็อกเข้าตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ช่วยผมเลยนะคุณ เมื่อกี้ผมช่วยผมตายหมดแล้ว มีแต่พวกแบบไม่เก่งแต่ว่าโดนหลอยหลังอะ สองชาร์จไม่เก็บแล้วเมื่อกี้ได้สองชาร์จเก็บก่อนนะ
โอ้โหเรื่องผมได้สองคิว
คือเดี๋ยวเหลือคือแล้ว โลภมากระวังลาบอร่อย
ชุบต่อชี
มันให้ผมไปเกิดในแน่เลยจริงๆนะนะ มีแผล ปืนโกลนครอบคล้อง ผมต้องเกาะขาแล้วนะ กันอ่ะเวลาวิ่งเสร็จทางส่งตัวไป เกาะขาไม่แค่ไหนเลย แต่เราเล่นอ่ะ แต่ตัวนี้
จะบอกได้อีกสองตัวก็เล่นนอกวง เล่นนอกมองไม่เฮ้ย หอหอหอ
สามร้อยเมตรรอแป๊บนึง
เฮ้ยตรงนี้อยู่หน้าผมเลยตัวหนึ่ง
จะวิ่งไปยังไม่ทัน
เอาครับ
ขี่มอไซค์ไปยิงได้ไหม
เอายิงกันเลย
หมดไหม
เราทุเรศอะยิงเรียกอะ
หมดแล้ว
เออ
โอ้โหดูโอ้โหต้องกดไลค์ให้ด้วย ขออนุญาตพังมอไซค์เลย
เก็บของโชคดีครับ
เอามอไซค์ไปพังเลย สำหรับให้ ตื่นเช้าผมมีแน่นอนผมต้องจะเก้า ผมต้องแปดตัว เจอไกลๆมาเสร็จใกล้ๆนะ อัดเลย ปืนปืนที่โลกเลย ตกสูง
คุณต้องพูดยากมาคุณ
ที่ไหน
ไม่ต้องผมเลยนะ
ห้า เอาได้ไม่ได้แล้วมือ ไม่ตายเหรอ
สองตัว
เป็นไงบ้าง อยู่ไหน
ในบ้านเนี่ย นอกบ้านตัวนี้ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ผมยับเลย ตัวเอง
ทำไมวะ
ผมยังเล่นไม่ได้ สวย ไม่น่าเล่นแอบตัวเองตัวเองก็ตาย ผมขอทิ้งอ่ะเล่นเจก้าไม่เอาไหวเหี้ย เล่นไม่ล่วงเลยปืนนะ ปืนอะไรไม่รู้เล่นไงก็ไม่เคยล่วง ปล่อยไม่ดี ขโมยโอ้โหมีรถไฟ
เฮ้ยใครเปิดวะ
รถตู้อะไร
หลังหลัง ที่ประเด็นวะ ไม่เห็นวะ เสาไหนไม่รู้
ไม่น่าสาว
อ๋อ
ไม่ชื่อเลย
เอาได้ยังไง ไปทางน้ำน่ะ
ใช่ไหม
เออทางน้ำทางคุณน่ะ
ไม่มี
สูงสูงเนินได้อยู่เนินเลย
บนเหรอ
เนินล่างเนินล่าง วิ่งลงบ้านสองครั้งสองตรงตรงตรงนะ
สองตัว สามตัว
ลิงลิงลิง หลังหลัง หลังหลัง หลังรถหลังรถ
เฮ้ยมันขับเอาเอารถผมขับ
เปิดเลย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ขวา โอ้ยมองไม่มี
ใส่ใส่ไปหมดให้บอกไป
ไม่มีเลย
ที่ผมไง
ตรงตรงรถอะ
รถตายแล้ว
ไม่มันมันที่ใหม่นะ
เราจะช่วยเพื่อนมัน เพื่อนมันตายอยู่ไง มันตายอยู่ข้างเพื่อน
เจ็บ นี่มันล้าง
ตายยัง
ล้างแล้วไปยิง
เห็นคุณตกเรียบร้อยโอ้
หมายถึงว่าเขายิงผมเรียบร้อยชุบชุบ เขาชุบตู้
ไม่ได้ไงเพื่อนอยู่เนี่ย โอเคเห็นแล้ว
ท้ายผมไม่เหรอ
ตัวเยอะนะตอนนี้
ใช่ เฮ้ย
ตายตาย ลงลง ไอ้บอยนะ
มีคนอีกแล้ว
ทำไมวะ
เออ
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะ
เจ็บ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 
โอเคโอเคแล้วรอ ดาวดาวดาว แตกแตกไปกี่ตัว
เจ็บตัวบ้านแอลมี
ถอยถอยถอยคุณถอยดีกว่า เออบนบน บนเลยบนเลย เราจะเสียเรื่องการเข้าวงนะ
เออ หกตัว ร้านหนึ่งร้านหนึ่ง อืมสองตัว นะครับ ผมขอ ดีดีนะ มีของพยาน เออตรงที่ที่มีคน อะไรเนี่ย เออเออ โอเค นี่ ผมน่าเขาจะไม่เห็นแล้วหรอก เราไปเปิดเขา ไม่แฟร์แฟร์เลย นั่งพันยา
มาแล้วมาแล้ว
ข้าวไป
เฮ้ยทน
ชอบคุณนะ
ฮะ
ผมนั่งพันยาอยู่
เฮ้ยไม่เปิดไม่เป็นไง กันนะ